หวัดดีจ้าพี่น้อง กินหมากแอปเปิลจังว่าสิเบิดจั่งค่อยคิดเห็น ว่าเฮ็ดขนม เฮ็ดขนมแอปเปิล เอ้าลืม โอ้ยผิดจังหวะพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะจั่งซี้ล่ะเป็นงงๆเงงๆไข่สามใบพี่น้อง ยายก็เฮ็ดสูตรยายเนาะพี่น้อง อยากกินขนมหน้าผลไม้มาแล้ว ผลไม้มาแล้ว น้ำตาล ใส่น้อยใส่หลาย ยายสิใส่ สามช้อน สามช้อน หวานบ่น้อ ใส่อีกเกินสามช้อน ย้านบ่หวาน สี่ช้อน สี่ช้อนกว่าจักหน่อย แล้วแต่เราเนาะพี่น้อง หวานมักน้อยหวานหลาย น้ำตาลวานี ชูการ์วานี ให้เพิ่นหอมหอม น้ำมันพืช อิหยังอิหยังยายก็กะเอาดอกพี่น้อง น้ำมันพืช ช้อนหนึ่ง นม ประมาณช้อนหนึ่งนี่ล่ะพี่น้อง ผง ฟาริน ฟาดินประมาณสองช้อนเด้อพี่น้อง ช้อนโต๊ะ ผงฟู ผงฟูจักช้อนชานี่ล่ะพี่น้อง ผงฟูเฮ็ดขนมปัง แป้งสาลีประมาณสองช้อนโต๊ะ ยายมักกะเอาแหมพี่น้องเฮ็ดจนชินพู้นน่ะกะเอา ซิมเอาความแซ่บความหวาน น้ำตาลวานี น้ำตาลวานีเวอร์กิน ใส่กลิ่นมะลิลาก็ได้พี่น้อง กินมะลิลาหาย <laughs> ส่ำนี้ล่ะแล้วก็ ปอกหมากแอปเปิลพี่น้อง แต่ว่าอยากให้หมากแอปเปิลดำ เอาน้ำใส่เกลือ เอา <laughs> เอาน้ำใส่เกลือ เอาเกลือใส่น้ำกะแซ่กับบักเขือน่ะพี่น้อง เฮ้ย เว้าผิดเว้าถูกเนาะ นะ หน้าผลไม้พี่น้อง มาอยู่ประเทศเพิ่นก็เป็นจั่งซี้ล่ะ มันต้องเฮ็ดนำเพิ่น ไปอยู่บ้านเราก็จ้ำปลาแดกโปกๆตำบักหุ่งโปกๆอยู่นี่ก็จ้ำคือกันจ้า ไปอยู่บ้านใดเมืองใดเราก็เฮ็ดตามประเพณีเพิ่นเนาะพี่น้อง พาฝรั่งจ้ำปลาแดก มื้อใดบุสิให้ฝรั่งจ้ำปลาแดกให้เบิ่ง <laughs> <laughs> มื้อสันวันดีเกิน บอกว่าเสียเยอะยายสิให้ จำฝรั่งจำปลาแดกให้เบิ่งมื้อใดบุ แซ่บแซ่บว่าซั่นแม่นหยังมาสิถามยาย บ้านทุกคนเอิ้นตำปลาแดกปลาร้าว่าซั่น แซ่บว่าซั่นว่า แซ่บแซ่บ ยายสิสับเอา ยายจะสับเอามันถึงจะเข้าเนื้อเข้าน้ำสับตอนเล็กๆ ผู้ลางคนก็แล้วแต่ แบบ เป็นฝานใหญ่ๆเนาะ แต่ยายเฮ็ดแบบนี้มัน เพราะว่ายายกินหมากแอปเปิลจนว่าสิเบิดเนาะจั่งค่อย คิดได้ว่าพ่อใหญ่ก็สิกินข้าวต้มขนมว่าซั้น หน้าผลไม้พี่น้องเอ้ยบ่มา พายเชอรี่พาย ยายเฮ็ดจนว่าชินแล้ว ยายกะเอากะเอาคือยายจั่งซี้ล่ะพี่น้อง <laughs> เฮ็ดจนว่าชิน บ่เฮ็ดก็บ่บ่เฮ็ดก็บ่บ่รู้อีกล่ะต้องหัดเฮ็ดเนาะ สะใภ้ฝรั่ง ไปอยู่นำเพิ่นเราก็ต้องเฮ็ด บ่มีผู้ใดสอนยายดอกเบิ่งใน YouTube แหน่เบิ่งหั้นเบิ่งนี่ มีผู้ใดสอน เรียนรู้ด้วยตัวเอง แม่ย่าก็บ่มีดอก มีอยู่เพิ่นก็บ่สอนให้ <laughs> บ่ค่อยได้อยู่นำกันนำเพิ่น มีแต่เพิ่นเฮ็ดอาหารไทยไปให้เพิ่นกินเนาะพี่น้อง มาแล้วจ้า อันนี้ซื้อสูตรสำเร็จพี่น้อง เฮ็ดเอาก็ได้ยาย บ่ออกเหี่ยออกแรงดอกแต่เฮ็ดสวนก็พอแล้ว <laughs> พายแอปเปิลนี่ล่ะพี่น้องขนมกระโตน แบบบ่ใส่ผงฟูก็ได้พี่น้องแต่ยายอยากเอาใส่ผงฟูจักหน่อย ปาดอันนี้คือตรอนใหญ่แท้บ่เป็นหยัง จักหน่อยไฟบักเชอรี่พ่อใหญ่สิพาไปเที่ยวสวนบักเชอรี่ บ่ทันได้สุกปานใด รออีกจักหน่อย ว่าแม่นลืมเปิดกล้อง <laughs> ประจำประจำยาย ไฟร้อยแปดสิบ อบประมาณสามสิบนาทีนี่ล่ะพี่น้อง ไฟร้อยแปดสิบบ่ มีอีกสูตรหนึ่งเด้ออันนี้สูตรสูตรใส่ผงฟู มีอีกอันหนึ่งยายใส่ ยายบ่ได้ใส่ผงฟู พอได้กินกับกาแฟ ยามบ่ายยามเช้า ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันนะคะ เห็นบ่ ไฟ เท่าไหร่ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้า สามสิบนาที ยายเอาแจกันดอกไม้มาลบๆมุมนั้นเพิ่นมีแดดพี่น้อง เห็นบ่พ่อใหญ่เข้ามาก็มาหอมจูบๆโลดเด้ดอกไม้หอมว่าซั่น <laughs> รออีกสามสิบนาทีเนาะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งขนมกันจ้า หน้าตาจะเป็นยังไง ขนมแอปเปิล เสร็จแล้วจ้า หน้าตาพายแอปเปิล มาเด้อพี่น้องมากินกาแฟนำยายภาคบ่าย กาแฟดำจ้า พ่อใหญ่ออกไปตัดฟืนเดี๋ยวก็เข้ามากิน ภาคบ่าย เด้อพี่น้อง โอ้ยคิดฮอดพี่น้องเด้พี่น้องแซ่บๆจ้า พายแอปเปิลหน้าผลไม้เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แซ่บๆเด้อพี่น้อง ดอกไม้ก็สวย คิดฮอดพี่น้องเด้ แซ่บพี่น้อง อันนี้ของยาย <laughs> อันนี้ของยายจ้า ไอศกรีม ไอติมพี่น้องละกลาส ไอติม กินกับ ยายก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เนาะจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้าพ้อกันคลิปใหม่สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ